สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็ ตำข้าวปุ้นพี่น้อง ตำจนหมุนเลยพี่น้อง จากเป็นเส้นนี่พี่น้อง ตำเสิร์ฟปลาแดกเฮานัวๆเฮานะพี่น้อง โรยหน้าด้วยโหระพาพี่น้องมันใส่โรยหน้าเอาพี่น้องบ่ตำ พี่น้อง มันงามหลายเด้พี่น้องหน้านี่ หน้าเพิ่นพี่น้องหน้าพี่ตู้เพิ่นพี่น้องหน้านี่ อืมอื้อน้ำลายนำเลยพี่น้อง เดี๋ยวสดให้พี่น้องมึงจะคำกันนะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ลองสดเบิ่งจะคำดูพี่น้อง อือหือ แซ่บอยู่ล่ะ แซ่บไปเลยพี่น้อง เสิร์ฟมาพริกป่นนะพี่น้อง อืม มันมีหลายของนา หมกทั่วเขาก็เสิร์ฟ เด็ดมาเสิร์ฟ มากหนึ่งเท่านั้นพี่น้อง แซ่บแห้ง แซ่บคือเก่าพี่น้อง ตำเอาพี่น้องตำแล้วมันหมุนๆพี่น้อง มันจังตักง่ายนะพี่น้อง กินแบบ ง่ายๆบ้านๆเฮาแล้วพี่น้อง อืม เครื่องเน่า ลองใหม่เบิ่งเมื่อพี่น้อง อัดคลิปที่สองได้พี่น้องนะ คลิปแรกบ่ผ่านพี่น้อง บ่มีเสียง เกินยังเหรอขึ้น อัดคลิป แล้วบ่มีเสียงพี่น้อง มื้อเช้านะ อัดคลิปกินข้าวมื้อเช้านะ <coughs> โทรศัพท์ลวนพี่น้องจะเป็นหยัง มันขึ้นคำว่าหยังวะ มีไมค์มีมีรูปไมค์มานำนะพี่น้อง มีข่าวหนึ่งแล้วแบบหายไปเบิดเลยวะเนี่ย ผลจอกหนึ่งพี่น้องบ่พอโลหรอก ผลจอกหนึ่ง กินกับผักอีตู้ อากาศก็ครึ้มๆคือเก่าพี่น้อง มันครึ้มลม ลองอัดเบิ่งดูบ้านว่ามันสิมีเสียงอยู่บ่พี่น้อง อัดมาหั่นโอ้สิได้เบิดพี่น้อง อื้อหือ เสียงตับพี่น้องเลย ไปเติร์ดยังแต่เปลือกมะนาว กินบ่ได้พี่น้อง โอ้โห คลิปนี้ก็ มาลองมาอีกพี่น้องเพราะว่าอัดไปแล้วคลิปแรกบ่มีเสียง บ้านหนึ่งสิลองไปเปิดใหม่ลองเบิ่งกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ เอาไว้ เบิ่งกันคลิปหน้าครับ ถ้าไม่ยังก็สิเอาลงเรื่อยๆครับเพราะว่าจะเป็นคลิปกินแล้วคลิปประจงประจีงเฮาแล้วเฮ็ด ประจงประจีงลองเบิ่งไปแล้วน้อง เฮ็ดคลิปก็บ่เชี่ยวชาญมาได้ดอกพี่น้องเฮ็ดธรรมดาก็ก็แก๊กๆไว้พี่น้อง เพื่อความเพลิดเพลินของเจ้าของและความสบายใจของเจ้าของนำพี่น้อง